พี่ชื่ออะไรนะครับ
ผมขอดูใบขับขี่พี่
เดี๋ยวใบขับขี่เดี๋ยวเปิดให้ดู
นะไม่เป็นไรผมก็ขอดูใบขับขี่พี่ นะครับ ผมก็จะบันทึกไว้เหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกครับ
ทำไม ถอยถอยครับ
เอาไม่เป็นไรผมก็ขอดูใบขับขี่พี่มา
ถอยถอยเดี๋ยวผมลงรถ
ไม่ผมขอดูใบขับขี่
ใบขับขี่อยู่หลังรถพี่
ก็มา
พี่จะมาขวางไว้ทำไม
แค่นั้นแหละเอาเลย
อ่า พี่ชื่ออะไรนะครับ
เอาขอดูใบขับขี่ครับ
ไม่พี่ชื่ออะไร
ขอดูใบขับขี่ครับ
พี่ชื่ออะไรขอดูใบขับขี่ผมอ่ะ
ผมขอดูใบขับขี่ครับ
นี่มันอยู่ในนี้
เอาขอดูใบขับขี่ตัวจริง
ผมจะให้ดูอันนี้ครับ
ดูบัตรประชาชนด้วยครับดูบัตรประชาชนด้วยไม่เป็นไรผมยอมเสียเวลากับพี่นี่แหละ
เดี๋ยวใจเย็น
นะถ้าพี่อยากเสียเวลาผมจะให้เสียเวลากับผมนี่แหละ ไม่เป็นไร
อยากให้ผมเสียเวลาใช่ไหมครับ
ครับ คือพี่ไม่ปฏิบัติตามที่ผมร้องขอเลย
ผมไม่ปฏิบัติยังไงผมกำลังจะเปิดให้ดูนี่ไง
ผมขอดูใบขับขี่และบัตรประชาชนแค่นั้นเอง
ใจเย็นๆผมกำลังให้ดูนะ
ครับครับ
พี่ยศอะไรครับขอดูบัตรประชาชนเนี่ย ผมขอทราบหน่อย
ผมยศอะไรผมก็เป็นเจ้าที่ตำรวจผมมีหน้าที่ตรวจสอบครับจะยศอะไรผมก็มีหน้าที่ตรวจสอบพี่
ไม่ ถ้างั้นขอดูบัตรพี่ด้วยนะ นี่ใบขับขี่ผม
ผมถ่ายไว้นิดนึงนะ
นี่ใบขับขี่ผม ไม่อนุญาตให้ถ่ายครับ
อ้าวผม
ผมแสดงเฉยๆเอา
ก็ไม่ให้พี่ถ่ายเหมือนกันนะก็เป็นสิทธิ์ของผม
เนี่ยดู
ผมก็ถ่ายไว้ด้วยแค่นั้นเองนะครับ
ถ้างั้นเอาบัตรพี่มาดูด้วยครับทีนี้
ผมเป็นเจ้าหน้าที่พี่ทำงานอะไรพี่จะมาตรวจสอบผม
ไม่ ผมเป็นประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบ
นั่นแหละ ผมเป็นเจ้าที่ผมมีสิทธิ์ตรวจสอบตามอำนาจหน้าที่ผม
เดี๋ยว ถอย อย่าจับผมครับถอย
ถ้าผมไม่ได้จับ
เดี๋ยวผมไปคุยกับลูกพี่พี่ดีกว่าไป
มาเอา ขอดูบัตรประชาชน
บัตรประชาชนเหรอ
ไม่ยากเลยพี่ผมคุยพี่ได้ตลอด
ไม่เดี๋ยวผมไปคุยเลยพี่ไม่ให้
คุยไปตรงนี้แหละไม่ต้องไปคุยกับใครหรอกคุยกับผมตรงนี้แหละ
นี่บัตรประชาชนครับ เดี๋ยว
เอาเลยเอาเลย อย่าหาว่านั่นนะพี่
นี่บัตรประชาชน
ผมขอดูผมตรวจสอบนะครับ นี่ใบ ประชาชนพี่นะ
แต่พี่ไม่แจ้งนะว่าพี่เป็นใครอ่ะมาขอดูอ่ะ
เอาผมเป็นเจ้าที่ตำรวจผมก็ตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่ยศอะไรชื่ออะไรผมถามพี่ไม่บอกนะ
โอ้ พี่เป็นอะไรพี่จะมาตรวจสอบผมพี่เป็นอะไรพี่มาตรวจสอบผม
พี่ไม่บอกนะ ผมเป็นประชาชนมีสิทธิ์ตรวจสอบนะ
เอาผมก็เป็นตำรวจผมก็มีสิทธิ์ตรวจสอบพี่แค่นั้นเอง
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรครับผมไม่อนุญาตให้ถ่ายนะ
ผมก็ไม่ได้ยาให้ถ่าย
พี่ถ่ายไว้ทำอะไรพี่ถ่ายไว้ทำอะไร
เอาก็ผมไม่ได้ยาให้พี่ถ่ายผมเหมือนกัน
เอาคืนมาดูหรือยัง
เอาดูแล้ว
ดูหรือยังมาทีเนี้ยถอย
ใบขี่มาดูใบตัวจริงอ่ะตัวจริงอ่ะ
ผมไม่มีใบขับขี่ตัวจริงมามันอยู่รถอีกคัน
เอาทำไมไม่มีใบขี่ตัวจริงอ่ะ
พี่จะจับผมไหมผมแจ้งใบขับขี่อลิคนหนึ่งเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าจะจับผมตรวจสอบไง ผมจะตรวจสอบพี่ไงผมไม่ได้จะจับผมตรวจสอบไง
พี่จะจับผมไหม ถอย ถอยครับถอย
ผมตรวจสอบไงผมตรวจสอบไงแค่นั้นเอง
ถอยครับ
ผมก็จะตรวจสอบพี่ไง พี่มาตรวจสอบอะไรผมอ่ะนะ
เดี๋ยวถอย
พี่มาตรวจสอบอะไรผมอ่ะ
คุณพูดไม่รู้เรื่องเลยถอยครับ
พี่เหรอพูดไม่รู้เรื่องผมไม่ได้
คุณดูแล้วนะเนี่ย
ก็ดูแล้ว
แล้วคุณจะตรวจอะไรอีก
ผมก็ตรวจปุ๊บผมถามว่าใบขับขี่ตัวจริงพี่อยู่ไหน
แจ้งชื่อด้วยครับแจ้งชื่อด้วย
ผมไม่จำเป็นต้องแจ้งชื่อพี่หรอกนะพี่ไม่ได้มีอำนาจมาตรวจสอบอะไรผมพี่มาใส่มาสั่งอะไรผม
ถอยถอยครับ ถอยออกไป ถ้าคุณไม่มีอะไรธุระกับผมแล้วเนี่ยถอยออกไปเดี๋ยวผมไปคุยกับหัวหน้าคุณก่อน
คืออย่างเงี้ยพี่เริ่มก่อความเดือดร้อนรำคาญแล้วคือ
อ้าว
โอ้พี่จะมาเถียงกับเจ้าที่ทำไมผมถามแค่นี้แหละพี่จะมาเถียงกับเจ้า
ดู ผมไม่ได้เถียงแต่คุณทำไม่ถูก
ไม่ถูกตรงไหน
คุณมาขอตรวจสอบเนี่ยแต่คุณไม่ได้ทำตามกฎหมายเลย
กฎหมายยังไงพี่อธิบายผมฟังหน่อย
ถ้าประชาชนน่ะขอทราบชื่อทราบตำแหน่งทราบยศเนี่ยคุณต้องแจ้ง
พี่อธิบายผม ครับ ครับ ครับแล้วพี่ทำอาชีพอะไร
แล้วอันเนี้ย
พี่ทำอาชีพอะไร
ธุรกิจส่วนตัวแล้วคุณจะมาถามผมทำไมอ่ะ
พี่ หน้าที่พี่มีหน้าที่ตรวจสอบผมไหม
ถอยอย่ามาแตะผม อย่ามาแตะผมมี
นะ พี่ไม่ใช่องค์กรรัฐองค์กรอะไรเลย
ถอยครับถอยพี่ถ
นะ
อยออกจากรถผมเดี๋ยวผมไปคุยกับหัวหน้าพี่ก่อน
คุณคุยกับผมนี่
คุณจะขวางรถผมไว้ทำไมเนี่ย
ผมไม่ได้ขวางเลยเอาพี่มาทำร้ายร่างกายเลยผมเนี่ย
ไม่เอ้า ไม่คืออันเนี้ยคือตำรวจที่แบบ ไม่ถูก
พี่พูดเลย
ทำแบบนี้ไม่ถูก
ไม่ถูกไม่ถูกไหนพี่ว่ามาเลย
ออกจากประตูรถเดี๋ยวผมปิดประตูรถไป
ไม่ถูกไหนพี่ว่ามาเลย
ทำไมเพื่อนคุณเป็นอย่างเงี้ยครับ
พี่คุยกับผมสองคนนี่แหละ
ฮะ ไม่เดี๋ยว
ตรงนี้แหละพี่ไม่ต้องไปตรงอื่นหรอกนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เอา อย่ามาแตะตัวผม
มานี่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 
เอาทำอะไรครับ
พี่มานี่
ทำอะไร
พี่อย่านะ
ไม่เดี๋ยวผม
คุยดีๆคุยดีๆอย่า
ขัดขืนนะเฮ้ย